ว่าอยากได้คนที่เก่งที่แบบเป็นนักธุรกิจ แต่โดยเฉพาะอยากได้ไม่ยิงเลย อ่าที่ผ่านผ่านมานี่เศรษฐกิจบดีเลย สามสี่ปีที่ผ่านมานี่เศรษฐกิจบดีแย่มากๆซื้อไข่ก็ต้องจ้างกิโลอ่าซื้อน้ำมันก็ต้องเข้าคิวป้าอยากเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นถ้าป้าเลือกวันที่สามเนี่ยมีโอกาสป้าจะเลือกคนใหม่ ป้าจะเลือกคนที่แบบพัฒนาเศรษฐกิจทำให้รากหญ้าเนี่ยอยู่ดีกินดี ไอ้คนที่ดีแต่อู้นะป้าเหมาแน่ อ่าดีแต่อู้แล้วก็ทำแบบเป็น ชอบแก้ตัวชอบเถียงอ่า คือได้แต่อู้แต่บ่ทำอ่าคนนี้ไม่จะอยู่ในสายตาของพวกป้าเขาป้าจะเอาคนจริงทำจริงอู้จริงและนโยบายแบบเพ้อฝันนโยบายเป็นไปได้ แล้วก็วันที่สามกรกฎาคมเนาะป้าขอเชิญชวนว่าเออคนไทยทุกคนเนี่ย ในเมื่อมันมีโอกาส โอกาสที่เราว่าเรามีโอกาสจะเลือก ชวนกันไปนั่งนักไปเลือกตั้งเพื่อจะได้คนดีมีความรู้คนเก่งมาพัฒนาประเทศประเทศเราจะได้เจริญจ้ะ